ชุดการแสดงอีสานโฮซาวโอ้โห ชุดก็บอกเลยว่าเป็นอีสานอุ๊ยตังใครลูก ตังใครร่วงคะ ใครได้ตังเมื่อกี้ ของใครลูกโอ้ยเกือบเป็นของครูกำดีๆลูกกำดีๆอ่ะกำแน่นๆ เออโอเคจ้ะ อ่านางฟ้ากำลังลงสวรรค์แล้วค่ะ
Next performer, teacher, is from kindergarten.
อีสานโฮซาว
Okay, kindergarten two.
Teacher speak Thai อีสาน
Isan
โฮซาว
Wholesale.
โอ้โห very good very good Teacher มาเป็นคนไทยนะ
ใช่
<laughs>
<laughs> มันคนไทย teacher ใช่ไหมคะ
มันใช
โอ่เค
เหมือนคนไทยสวย
โอ
สวยไม่ใช่สวยนะ
้
สวยโอเค
สวยโอเค
เก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้วเนาะ
พร้อมหรือยังคะ หมายถึงครูเก๋พร้อมหรือยัง <laughs> อ่ะ music เลยค่ะ เนี่ยเนี่ย
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เฮ้อ
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันโอ้ เตี้ยลงแล้วต้องเพียงสีเดียวเพลง ละนา ลักหนึ่งกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง รูปหล่อเขาออกมาโพ รำวงรำวงสารวัน สารวันลุกขึ้น
เอาลุกขึ้น
ลุก ลุกขึ้นสารวัน
เอ้ย
ก่อนสารวัน
เต้นมาลูกเต้นเลยค่ะโอ้
โอ้ยน้อง คนบ้านเฮา
เชี่ย เต็มที่
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เชี่ย
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน
เชี่ย
ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเรา โอ้ยน้อง คนบ้านเฮา ให้โชคให้มันให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
โอ้โห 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 อันนี้คือท่าจบใช่ไหมคะ ยังยังมีต่อมีต่อลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห
นั่งอยู่นี่ล่ะ
ลมแฮงจั่งซี้ คิดฮอดงานวัดปีที่แล้วเนาะ อยากรู้เดะ งานวัดปีนี้อะ เขาสิมาบ่น้อ
ณโอกาสต่อจากนี้ไป
เชื่อ
ได้เวลา
ลมพัดตึ้ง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 กำภูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภาวะ ลมพัดตองไปตองมันน้องไว้สันยังคิดถึงคำมัน ว่าอายนั้นจะยอมคืนหลังดึกดื่นยังตื่นภาวะหัวใจเลวาแทบเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายและน้องพอประทังแต่หนาวข้างหลังมันฟังหัว น้ำบอกหน่อยตั้งไป ทางเมืองเลย หนาวก็เชยพอได้น้องคนใด หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนแนบปากทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตา ลงย้อยเป็นน้อยย้อยยำยางไหลเป็นทางน้อยน้อยน้ำตา ย้อยประเด็น ลมพัดตึ้ง ตึ้ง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 กำภูกระดิ่งเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกสาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวฝังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวสาวเมืองเลย
ว้าว อีสานฮอซาว
Very good.
สุดๆเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้คนอีสานหมดเลยใช่ไหมคะคุณครู หรือว่าครูเก๋ เดี๋ยวรับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆ
Get, get.
อ่ะรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน โอ้โห
Get your prizes.
อยากได้ช่อนี้จังเลยอ่ะ
Ah.
อ่ารับรางวัลก่อนอ่ามาเลยค่ะลูกเสร็จแล้วมาเลย ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
Okay, let's go, let's go, kids.